สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ กับสาวอรเลขเด็ด กับแนวทางหวยฮานอยมัดรวม3นอยในงวดของวันที่ 29 นะคะ เดือนมีนาคม 2568 นะคะ วันนี้มาแบ่งปันนะคะ ชุดสรุปให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน เมื่อวานน้องแอดไม่ได้ลงแนวทางให้นะคะ ขออภัยด้วยเนาะ เมื่อวานนี้ลงแค่ในกลุ่มนะคะ ก็มาเด้งๆปังๆ ก็เสียดายนะคะ ที่ไม่ได้ลงหน้าช่องให้นะคะน้องแอดต้องขออภัยด้วยนะคะ แนวทางวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีปังๆนะคะ ก็ย้ำว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ ชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะคะพี่ๆแนวทางเด่น 4 7 6 นะคะ ฟันวิ่งรูด 4 นะคะ เน้นไปที่ 4 7 4 6 แล้วก็ 14 แล้วก็ 76 นะคะ ชุดเน้นกันไปที่ 7948 นะคะ 3 ตัว 647 นะคะ ท่านใดชอบก็ตามนี้ได้เลยนะคะสำหรับแนวทางวันนี้นะคะ ก็ขอให้มาเด้งๆปังๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะพี่ๆวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้มาแบบเร่งเดี่ยวขออภัยนะคะ มาแบบเร่งด่วนนะคะพี่ๆเนาะก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะพี่ๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ